พ่นยาแล้วไม่หายแมลงดื้อยา แก้ไขยังไงดี ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอปัญหาเหล่านี้พ่นยากำจัดแมลงไปแล้วแมลงไม่ตาย หรือเคยใช้ยาตัวนี้อยู่ได้ผล แต่พอพ่นไปนานๆกลับไม่ได้ผล และนั่นคือปัญหาการดื้อยาของแมลงนั่นเอง โดยเฉพาะพวกเพลี้ยทั้งหลาย พวกนี้ดื้อยาง่ายมาก ต้องระวังให้ดี แล้วแมลงดื้อยาได้อย่างไร ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าปัจจุบันสารเคมีกำจัดแมลงที่เราใช้กัน จะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆตัวเลข ซึ่งกลุ่มพวกนี้จะถูกระบุอยู่ในฉลากยา ชาวสวนต้องหมั่นจำตัวเลขนี้ให้ดี ซึ่งกลุ่มยาแต่ละกลุ่มนั้นจะมีการแยกตามกลไกการออกฤทธิ์ เช่น กลุ่ม 1 ออกฤทธิ์กับระบบประสาท กลุ่ม 6 ออกฤทธิ์กับระบบกล้ามเนื้อ เป็นต้น ถ้าเราพ่นยากลุ่มเดิมซ้ำๆกันเกิน 3 รอบ แมลงจะเริ่มสร้างภูมิคุ้มกันยากลุ่มนั้นๆขึ้นมา และสามารถส่งต่อภูมิคุ้มกันนั้นไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้ ทีนี้พ่นยาไปก็ไม่ได้ผล แมลงดื้อยาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราจึงต้องมีการพ่นยาสลับกลุ่มยาอย่างน้อยๆ3กลุ่ม โดยพ่นซ้ำกันได้กลุ่มละไม่เกิน 3 รอบ รอบต่อไปต้องสลับกลุ่มทันที วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อป้องกันแมลงดื้อยา แล้วต้องสลับกลุ่มยาอย่างไร การสลับกลุ่มยานั้นให้สังเกตตัวเลขด้านหน้าเป็นหลัก ตัวอักษรภาษาอังกฤษไม่ต้องสนใจ ให้ดูตัวเลขข้างหน้าอย่างเดียว เช่น 1A 4B 2A เลขด้านหน้าไม่ซ้ำกันแบบนี้ สลับยากันได้ ถูกต้อง แต่ถ้าเลขด้านหน้าเหมือนกัน เช่น 1A 1B 1C แบบนี้ถือว่าอยู่กลุ่มเดียวกันไม่สามารถสลับกันได้ เพื่อให้เห็นภาพและเข้าใจง่ายขึ้น ผมจะยกตัวอย่างจากตารางที่ผมได้จัดทำขึ้นมา ถ้าเราต้องการพ่นยากำจัดเพลี้ยไฟหรือเพลี้ยจักจั่นฝอย ก็ให้ดูที่ตารางแล้วเลือกยามา1ตัวได้เลย ตัวไหนก็ได้ใช้ได้หมด แล้วจำเลขกลุ่มยาตัวนั้นไว้ โดยพ่นซ้ำได้ 2-3 รอบ รอบต่อไปก็ให้เลือกยาอีก1ตัวจากอีก1กลุ่ม ก็สามารถพ่นได้ซ้ำอีก 2-3 รอบ แล้วก็เปลี่ยนไปอีกกลุ่ม วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ การพ่นยาก็จะได้ผลและแมลงก็จะไม่ดื้อยาอีกต่อไป ซึ่งตารางที่ผมได้จัดทำขึ้นมานี้มีครบทุกโรคและแมลงในทุเรียน และมีการแบ่งกลุ่มไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถดาวน์โหลดไปใช้กันได้เลยฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยแอดไลน์ไปที่ @เกษตรกล้า มีแอดข้างหน้าด้วย แล้วพิมพ์ TB ส่งเข้าไปในไลน์ก็จะมีตารางยาเด้งขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติ เซฟเก็บใส่โทรศัพท์ไว้ดูได้เลยทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องมานั่งจำ ไม่ต้องมาถามใคร เลือกยามา1ตัว แล้วไปบอกร้านยา ซื้อยากลับบ้านได้เลย หลายคนชอบถามว่ายาตัวไหนดีที่สุด ผมบอกเลยว่าไม่มี หรือต่อให้มี แต่พ่นตัวเดิมๆ ซ้ำๆ สุดท้ายแมลงก็ดื้อยา กลายเป็นยาที่ไม่ได้ผลอยู่ดี ดังนั้นการพ่นยาที่ถูกต้องและให้ได้ผล คือการพ่นยาสลับกลุ่มให้ถูกต้อง และสุดท้ายถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยพ่นยากลุ่มนี้ ก็ไม่ใช่ว่าแมลงจะไม่ดื้อยานะครับ ดูสวนข้างๆด้วยพ่นยากลุ่มไหนพ่นซ้ำๆหรือเปล่า บางทีตกม้าตายตรงแมลงดื้อยาจากสวนข้างๆนี่แหละที่ไม่ยอมเปลี่ยนกลุ่มยา ถ้ารู้สึกพ่นแล้วไม่ได้ผล รีบเปลี่ยนกลุ่มยาหนีเลย โอเคไหม